สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมานิดา Channel นะคะ เช้านี้อยู่ที่สวนข้างบ้านค่ะ เป็นสวนผักสวนครัวนะคะ ต้นนี้เป็นมะเขือพวงค่ะกำลังออกดอกเต็มต้นเลยนะคะ การดูแลก็จะใช้น้ำหมักชีวภาพนะคะ ฉีดพ่นเวลาที่เขามีหนอนหรือมีโรคนะคะ สมุนไพรที่ใช้ก็จะมียาเส้น บอระเพ็ด หางไหล และสะเดาสับค่ะหมักกับกากน้ำตาลนะคะ หมักไว้ประมาณ 1 เดือนก็นำมาใช้ได้เลยค่ะ อัตราการใช้ก็อยู่ที่น้ำหมัก 30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะ ต้นนี้เป็นผักบุ้งแก้วค่ะ ที่กำลังทดลองปลูกนะคะ ใบเขาก็เริ่มสวยแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นถั่วพุ่มนะคะ ถั่วพุ่มก็คือถั่วที่เราไม่ต้องทำค้างค่ะ เริ่มมีฝักแล้วนะคะ ดกด้วยค่ะ ถั่วพุ่มเนื้อจะไม่เยอะเหมือนถั่วฝักยาวนะคะ ที่ปลูกไว้ยังไม่เก็บมาทานนะคะ ตรงนี้สองฝักนี่ก็คือฝักแรกที่ออกค่ะ ฝักเขาก็สวยเหมือนกันนะคะ ความยาวอาจจะสู้ถั่วฝักยาวหรือถั่วค้างไม่ได้ค่ะ ตั้งแต่ปลูกมาเพิ่งจะฉีดน้ำหมักชีวภาพไปครั้งเดียวเองนะคะ ถั่วม่วงก็กำลังออกฝักเลยค่ะ การใช้น้ำหมักชีวภาพ ผักหรือถั่วก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ทานได้อย่างปลอดภัยค่ะ ถั่วฝักยาวกำลังดกเลยค่ะ ฝักที่แก่หรือฝักที่มีหนอนเจาะ ฝักไม่สวยก็จะเก็บให้ปลาตะเพียนในร่องสวนนะคะ เป็นได้ทั้งอาหารคนอาหารปลาค่ะ อย่างฝักนี้นะคะก็เป็นอาหารของปลาตะเพียนค่ะ ยามเช้าอากาศสดชื่นสบายมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ